พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้พิพากษาประจำกระทรวง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่เป็นครั้งแรก วันนี้เวลา 17:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายศักดาโมกขมัคคกุล ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำกระทรวงจำนวน 150 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ครั้งแรก โอกาสนี้ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทด้วย
ผู้พิพากษานั้นเป็นบุคคลที่ประชาชนจะมองเป็นที่พึ่ง ทั้งในโรงศาลทั้งนอกโรงศาล เพราะว่าคำว่าผู้พิพากษานั้นเท่ากับเป็นคนที่ประเสริฐ คนที่เป็นผู้ชนีบุคคล ถ้าหากว่าท่านได้ทำตัวและทำงานอย่างเป็นที่น่านับถือ ทั้งบำเพ็ญตน ตลอดทั้งอยู่ในศาลทั้งอยู่นอกศาลให้เป็นที่นับถือได้ เป็นที่พึ่งได้ ท่านก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ที่สมบูรณ์ ฉะนั้นคำปฏิญาณนี้มีความหมายมาก และก็เคยพูดอยู่เสมอว่าความหมายที่สำคัญในคำปฏิญาณนี้ก็คือเรื่องคำว่าอคติ อคตินี่ทุกคนก็จะต้องทราบว่าแปลว่าอะไร คือเป็นที่ที่ไม่ควรจะไป ถ้าปราศจากความที่ไม่ไปที่ที่ไม่ควรจะไปนั้น ท่านก็จะเป็นผู้ที่สุจริตและบริสุทธิ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา